นำที่ยึดใบพัดออกครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ และนำใบพัดออกครับ อาจจะใช้แรงนิดหน่อยครับ และนำที่ยึดฝาตะแกรงด้านหลังออกครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ โอเคครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ และนำฝาตะแกรงด้านหลังออกครับ
เรียบร้อยแล้ว ก็นำไปแช่น้ำผงซักฟอก แล้วทำความสะอาด เสร็จแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วนำไปผึ่งให้แห้งค่ะ
ปัญหาสาเหตุวิธีแก้ไขอย่างไรบ้าง
หนึ่ง พัดลมไม่หมุน สาเหตุ มอเตอร์เสีย สายไฟขาด แนวทางการแก้ไข ให้เปลี่ยนแกนใหม่ แล้วก็เปลี่ยนบุตรหน้าหลัง เปลี่ยนสายไฟ เอ ซี พัดลมหมุนช้า สาเหตุ คาปาซิเตอร์เสื่อมสภาพ แนวทางการแก้ไข เปลี่ยนตัวคาปาซิเตอร์ใหม่ค่ะ สาม มอเตอร์ของพัดลมเสียงดัง สาเหตุ บุตรหลวมทำให้พัดลมมีมีอาการสั่น ปัญหา มอเตอร์ของพัดลมมีเสียงดัง
สาเหตุบุตรหลวมทำให้พัดลมมีอาการสั่น
แนวทางการแก้ไข แกะบุตรออกและทำความสะอาด ปัญหาอาการฝืด
สาเหตุแกนและบุตรมีระยะเวลาที่ใช้งานนาน จึงสนิมจึงขึ้นและทำให้ฝืดครับ
แนวทางการแก้ไข ควรเปลี่ยนบูชออกแล้วลองเอาน้ำมันหยอดดูก่อนค่ะ ปัญหาใบพัดของพัดลมแตก
สาเหตุตัวเกลียวล็อกใบพัดมันคลายตัว และ ฝาตะแกรงด้านหน้ามีบางส่วนบิดงอครับ
แนวทางการแก้ไข เปลี่ยนใบพัดใหม่ และ ดัดฝาตะแกรงหรือซื้อมาใหม่ค่ะ
ผมจะมาอธิบายชิ้นส่วนส่วนประกอบของพัดลมนะครับ ชิ้นส่วนที่หนึ่งฝาตะแกรงหลังครับ
นำฝาตะแกรงหลัง ใส่แล้วเอาให้ตรงล็อกนะครับ
ชิ้นส่วนที่สองที่ยึดฝาตะแกรงหลังครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับ ชิ้นส่วนที่สาม ใบพัดพัดลมครับ
นำใบพัดพัดลมใส่กับแกนมอเตอร์ครับ
ชิ้นส่วนที่สี่ที่ยึดใบพัดพัดลมครับ
ใส่ ที่ยึดใบพัดพัดลมหมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับ
ชิ้นส่วนที่ห้าฝาตะแกรงหน้าพัดลมครับ
ใส่ฝาตะแกรงหน้าครับ ใส่ให้ตรงกับล็อกครับ และบีบเข้าหากันให้แน่นครับ และใส่ที่ล็อกฝาตะแกรงครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ มีใครจะลองถอดชิ้นส่วนและประกอบชิ้นส่วนของพัดลมไหมครับ ขอเชิญครับ